ครับวันนี้เป็นวันเสาร์ วันที่ 19 ครับ วันนี้ได้ทำการรับรถ Forza 350 จาก
เออ
<laughs>
คนเดียวก็ได้แล้วนะอาจารย์
ร้านศรีเจริญยานยนต์จังหวัดพิษณุโลกครับ
จัดการเลยเนาะ
และได้ทำการ มาส่งที่เรียบร้อยแล้ว
แกะตรงไหนมันก็เนี่ย อ๋อตรงนี้ตรงนี้ เอาตรงนี้ ว่าเลี้ยวรถปุ๊บเอ๊ะใช่มั้งหนาเนี่ย
ตรงนี้มันน่าจะหลุดเราไปพันกัน
มัดแบบหลายตลบเลยเนาะ
อ่า ตักตกเอง
เดี๋ยวทำ
เดี๋ยว
เข้ามา ดูก่อนผมค่ะ แป๊บนึง ได้แล้ว
เนี่ยดึงไปเลย ดึงรอบ เบาวิวเลย
ต้องขึ้นมาช่วยข้างบนเอ้ยเดี๋ยวบันไดมันอยู่ในรถอ่ะ
เอายังไง บันได
เอา
อ่ะ
เออต้อง
<laughs> ถอยหลังเลยอะ
อันนู้นอยู่ข้างบน
ไหนทำไปยังไง
ต้องหาต้องช่วยจับต้องช่วยหอย แล้วเดี๋ยวจับให้ ไม่ต้องเอาให้มันตรงอะค่ะแล้วก็
จับหัวจับข้างหน้า
ยกเอง รอตก
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทำเลยนะ
ได้ไหม
ยกไหวไหม
ยกได้แล้วนะยก
เอาไงงั้นพี่ขึ้นมา ลงไป
200 โลอะ200 โล 190ก็โล
เออ
แล้วก็ยก
เดี๋ยวไงจับข้างหน้าคนนี้
กำเบรก
ต้องอยู่ข้างหน้าคนเอาขาตั้งขึ้นก่อนนะคะแล้วก็ทำให้ล้อมันตรงอ่ะ
ยก
อึ๊บ
เบรกแล้วก็
เด็ก
ค่อยๆปล่อยเบรกมือลงมาเดี๋ยวว่า ดูให้ล้อมันตรง
ก่อนจับข้างหน้าสองมือเลย
รอไหนตรงแม่
ก็จับหน้าสองมือ
อันนี้จับมานะ
อืม
เออ
ยังไง
เดี๋ยว
ตรงให้หน้าตรงอ่ะ
จับหน้าอย่างเดียวเลยจับหน้าอย่างเดียว
เอาหน้าให้ตรงอะค่ะใช่
คอยบีบเบรกคอยบีบเบรกให้หน้าให้ตรง
เออค่อยๆปล่อยออกมาเลย
ค่อยๆปล่อย
หัวยังสั่นอยู่เลยเลยก่อนอ่ะ
มันจะสั่น
สั่นจะได้มั้ยนี่เฮ้ยแบบ
สัตว์ เดี๋ยว
เดี๋ยวตรงแล้ว
ช่วยจับพังงูหน่อย
เออเด็กตรงนี้น่ะมันจะได้มั้ยนี่
เออค่อยๆปล่อยมา
ค่อยๆปล่อย
ได้มั้ยน่ะ
ได้เลย
โอ้น่ะนะ
เออค่อยๆปล่อยไปแล้วก็ไม่ต้องเบรกปล่อยไหลไปเออ
ตอนนี้ไม่ต้องบีบเบรกเดี๋ยวต้อง
มึงปล่อยมันไหลไปกูก็ว่ามันไม่ไหล
ให้ มันนี่เดี๋ยวนะต้องให้หน้าตรงก่อน
อืม
เดี๋ยวนะ
มันจะตรงมั้ง
ปึ๊บ
ตรงละ
มึงกัดมึงไม่หม้อเลยน่ะ
อีข้างหน้าแหละ ข้างหน้าแหละข้างหน้าตรงยัง
มึงไม่หม้อเลยน่ะมึงจะลงไม่ได้แล้วน่ะ
เดี๋ยว
ยันเขาไว้มึงเลย
อ่ะ
มันแหลไม่หม้อเลยเออน่ะ
เออ
มันจะตรงมาล้อน่ะ
รอ
เลยนะ
รอหน้ารอหน้า
เดี๋ยวระวัง
จะ
รอหน้า
ค่อย
ตรงไหม
เอาหน้าตรงยัง
ๆตรงแล้วค่ะค่อยๆไป
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงมา
เทได้แล้ว
โอเค
ยี่
ขอบคุณครับ
อ่า ก็เหมือน
โอ้ยใหญ่ปาก
<laughs>
เราเกินกำลัง
เดี๋ยวแม่
ขอบคุณมากต่อ กินเบียร์ป่ะ
เดี๋ยวเอกสารให้แป๊บนึง
<laughs> เอาข้าวขนมดีกว่า ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวให้เขาแนะนำ
ฮัลโหลไปเรียกพี่เต่ามาแนะนำการใช้งาน Forza หน่อย พี่เต่าไปไหน
พี่เต่าแนะนำการใช้งานหน่อยลูกค้า
งั้นเดี๋ยว
แนะนำเบื้องต้นทั้งหมดเลย
โอเคครับ
ครับ
ฮัลโหลครับผม
โลครับ
พูดเลยเขาฟังอยู่
ฮัลโหลครับ
ครับ
ตอนนี้พี่ถือ smart key อยู่ไหมครับ
ครับถืออยู่ครับ
ตัวบนนะครับตัวบนจะเป็นตัวเรียกสัญญาณรถนะครับตอนรถเราจอดอยู่ตรงไหนเนี่ยเรากดเรียกรถดู
ครับ
มันก็จะดังนะครับ
อ๋อ
ตัวที่สองจะเป็นสัญญาณ กันขโมยนะครับตัวที่สอง
ครับ
นะครับ และตัวที่สามจะเป็นตัวปิด
อ๋อ
ระบบการทำงานของ ตัวรถหมดเลยนะครับ
ครับ
เรากดค้างนะครับกดค้างให้เป็นสี
อันนี้
เขียว
ครับตอนนี้สีแดงก็คือปิด
มันจะเปิดระบบ อะไรนะครับ
กดค้างให้เป็นสีเขียว
สีเขียว
ใช่ใช่ครับ
เขียวแล้ว
โอเค
เขียว
เขียวมันก็จะเปิดระบบการทำงาน ถ้าบางทีลูกค้าบางคนนะครับเขาใส่ในกระเป๋าเขาอาจจะโดนอะไรกดไปมันอาจจะเป็นสีแดง สีแดงรถอาจจะไม่ติดเลยนะครับเวลาพี่กดสตาร์ทพี่ลองเช็คที่รีโมทอีกทีนึง
ปลายเท้าเลย